สวัสดีวัยรุ่น ไม่ดังครับ น่าจะดัง 125 ครับ เหลือประมาณนี้แล้วร้านผม หลายคำถามนะครับว่าผ่อนได้ไหมตอบตรงนี้เลยขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไล่ไปเนาะเริ่มต้น 125 ผมนะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะ ราคาต่ำสุด 22,900 บาท เริ่มจากคันนี้เลย4วาล์วลูก 60 ชัก 5 สตาร์ทมือไฟฟ้า เครื่องแน่นๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าปั้นใหม่ทั้งคันเลยตั้งแต่โครงขึ้นมา คันนี้ลูก 60 สตาร์ทมือหัวฉีด แล้วก็คันดำเข้าไปใกล้ คาบูลูก 65 สตาร์ทมือ ทุกคันเอกสารพร้อมโอนนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ เอาไปขับรอๆไว้รับสาว ส่วนคันนี้ ลืมอีกแล้วรถเยอะ 557 ชัก 3 57 ชัก 3 คันนี้ ส่วนคันนี้เครื่องเดิมๆหล่อๆไว้รับสาว คันนี้เน้นแรง ส่วนคันนี้น้องสุดละ ที่จริงผมว่าจะซื้อมาปั้นแหละ ไม่มีเวลานะครับ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ 088 931 3372 ประมาณนี้ร้านผมจะส่งทั่วประเทศครับ เอาเฉพาะ 125 ก่อน